โอ้ขุมแห้งขจี
สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่ผาพญากูปรีอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้พาทุกท่านมาเที่ยวที่ จุดชมวิวผาพญากูปรีอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งเป็น จุดเช็คอินบริเวณทางขึ้นช่องสะงำสวยงามมากๆนะครับคุณผู้ชมดูนี่ครับ ลำห้วยอยู่เบื้องหน้านี้สวยงามจริงๆนะครับ มาที่ผาพญากูปรีแล้วนอกจากจะได้ชมความงามของ ธรรมชาติแล้วนะครับคุณผู้ชม เรายังจะได้เดินมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติอยู่ข้างล่างนะครับเดี๋ยวผมจะพา ทุกท่านไปเดินชมบรรยากาศของเส้นทางศึกษาธรรมชาติกันนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือจุดชมวิวผาพญากูปรีอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินไปชม เขาเรียกอะไรครับเส้นทางศึกษา ธรรมชาตินะครับซึ่งถ้าเป็น ช่วงฤดูฝนเนี่ยจะสวยงามมากๆนะครับคุณผู้ชมครับอยู่ข้างล่างนะครับเป็นเส้นทาง ลงไปชม พูดง่ายๆว่าไปชมธรรมชาติความงามของป่าของเขาหรือว่าหน้าผานะครับคุณผู้ชมครับ ทางด้านโน้นนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมกันครับ คุณผู้ชมครับตรงนี้เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่าน เดินลงไปชมนะครับซึ่งเป็นวิว ที่เข้าไปในป่าสวยงามมากๆนะครับเขียน ตรงนี้เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังเขาเขียนว่าอะไรครับ สักการะพระศรีพนมประธานพรน้ำตกพญากูปรีแล้วก็ภาพวาดพญากูปรีแล้วก็ผาพญากูปรีนะครับอ่ะ เป็นเส้นทางเดินนะครับก็ชำรุดหน่อยต้องระมัดระวังนะครับเดินด้วยความระมัดระวังครับอ่ะ มาแล้วนะครับ ผมเห็นมีนักท่องเที่ยวเดินตามหลังผมมาสองท่านนะครับนี่นักท่องเที่ยวตรงนี้นี่เดินมาสองท่าน เดี๋ยวจะถามนักท่องเที่ยวเอามาจากที่ไหนครับนักท่องเที่ยว
อุบลค่ะมาจากเมืองอุบล
มาจากอำเภออะไรครับ
อำเภอเดชอุดมค่ะ
โอ้พี่เขาบอกว่ามาจากอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีอ้าว ผมในฐานะคนศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวจะพา นักท่องเที่ยวที่มาจากต่างจังหวัด เที่ยวก็แล้วกันนะครับเดินตามมาเลยครับ ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนนะครับบริเวณนี้นี่จะสวยงามมากๆนะครับเพราะว่าสีเขียวขจีนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือเส้นทางศึกษาธรรมชาติผาพญากูปรีอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับ
ระวังนะ
ก็ระวังนะครับถือว่าเป็นการออกกำลังกายนะครับคุณผู้ชมสวยงามมากครับ เอาบอกภาษาอีสานด้วยผมบอกไทยเลยผมเมื่อย เอาพี่น้องครับ มื้อนี้พามาเที่ยวอำเภอภูสิงห์เด้อโอ้ยางระมัดระวังเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับพี่น้องครับ มีนักท่องเที่ยวเพิ่นมาเที่ยวนำนะครับ พี่น้องครับผมส่วนเพิ่นว่าย่างลงมาเที่ยวข้างล่างนะครับ ธรรมชาติเพิ่นก็ลงมานะครับ พี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวมาดูหน้าผาตรงนี้นะครับ มาทางนี้ก่อนที่เราก็จะไปทางนี้นะครับ มาทางนี้ก่อนนะครับ โอ้สวยงามพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องครับความงามธรรมชาติของศรีสะเกษบ้านเฮานะครับริมหน้าผานะครับ จะเรียกว่าผาพญากูปรีนะครับ ตรงนี้เรียกว่าผาพญากูปรี เส้นทางสะพานเพิ่นก็ชำรุดแน่นะครับถ้าผู้ใดลงมาต้อง ย่างด้วยความระมัดระวังเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับอยู่ใต้ เหมือนคล้ายๆกับถ้ำนะครับอยู่ข้างล่าง เป็นผานะครับคุณผู้ชมครับ โอ้คุณผู้ชมครับดูครับ ถือว่าสวยงามนะครับเป็นผาที่ สวยงามมากๆนะครับคุณผู้ชมครับดูครับ นี่คือผาพญากูปรีอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะครับพี่น้อง ย่างลงไปศึกษาธรรมชาตินะครับพี่น้องครับซึ่ง โอ้งามอีหลีครับพี่น้องครับเบิ่งเอาครับ โอ้สวยไม่สวยดูเอานะครับว่าเส้นทาง เป็นธรรมชาติจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับดูครับ คุณผู้ชมครับดูนะครับบรรยากาศโอ้โหสุดยอดมาก สวยงามมากผมมีนักท่องเที่ยวมาจาก อุบลราชธานีมาเดินเป็นเพื่อนนะครับ ชวนกันลงมาเที่ยวที่จุด เขาเรียกว่าเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับคุณผู้ชมครับโอ้สวยงามจริงๆครับ เอาคุณผู้ชมครับ
หัวเสือสี
หลังจากที่ย่างมาหอดหมองนี้มันก็สิเป็นบันไดขึ้นเด้อครับพี่น้องต้องย่างด้วยความระมัดระวังเด้อครับเด้อ
หน้าฝนค่ะ
ที่นี่คือ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ ผาพญากูปรีอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ ระวังลื่นนะครับเพราะว่า รู้สึกว่ามันไม้มันจะลื่นๆนะครับแล้วรองเท้าเราถ้าไม่มี ดอกยางเนี่ยต้องระมัดระวังแล้วก็จับด้วยครับด้วยเนี่ยจับราวสองฝั่งนะครับมี ราวเหล็กให้จับด้วยครับพี่น้องครับ ผู้ใดบ่ท่านเคยมาเที่ยวนี่ก็มาด้วยครับพี่น้องครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาติผาพญากูปรีอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่ง ก็ตั้งอยู่จุดชมวิวผาพญากูปรีนั่นเองนะครับแต่จะมี ทางลงมานะครับมีทางเดินลงมา ให้เราเดินลงมาชมวิวแบบนี้แหละครับคุณผู้ชม โอ้สวยงามครับพี่น้องครับ
ต้นค่อนแค้น
เดินทางกันต่อครับมี
เวลาไปหน้าไร่
ต้นไม้ล้มมาพาดนะครับพี่น้องระมัดระวังด้วยครับนี่ ขึ้นไปกันต่อนะครับเราจะเดินไปให้ สุดทางเลยนะครับสุดทางของ เส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับคุณผู้ชม
มีพักคอนแคน
โอ้เขาเอิ้นผักค่อนแค้นบ่ครับ
ค่ะแม่
โอ้มีหลายเนาะสันเนาะ
ค่ะแต่ว่าก็ออก
ใส่ละอยู่มีบ่ผมสิถ่ายคลิปเบิ่งอยู่ใส่ผักค่อนแค้นคันเห็น
บ่หันมีต้นอ่ะ
คันเห็นเอิ้นผมเด้อ
ได้แต่ว่าบ่เห็นหมากเอ้ยบ่เห็นผัก่
บ
นี่ต้นมันห่างตั้ง
บ่ท่านออกดอก โอ้พี่น้องครับงามครับเส้นทางศึกษา ธรรมชาติผาพญากูปรีอำเภอภูสิงห์
อุ้ยนั่นไงต้นคอนแคนที่เขาผูกไว้
ใช่ล่ะครับใส่
ข้างหน้าด้วยค่ะ
มองใด
ต้นคอนแคนอ่ะ
ผูกไว้ใส่ล่ะ
นั่นเด้คือต้นวาสนาเห็นมั้ยข้างหน้าข้างหน้า
ใส่
เอ้านึกว่าผูกผ้าไว้
พุ่นบ่ ฮะ
ต้นแดงแดงวะนี่ต้นน้อยๆเห็นมั้ยเดินไปข้างหน้าค่ะ
อ๋อเดินไปข้างหน้าก่อนบ่ เขาเอิ้นต้นค่อนแค้นบ่
แมนนี่เห็นบ่
นี่บ่นี่บ่โอ้นี่ใส่
แมนพุ่น ต้นดูเด่นเป็นสง่าต้นเดียวเนี่ยต้นวาสนานี่
โอ้พุ่นบ่ต้นเดียวนั่นบ่นี่บ่
แมน
โอ้นี่บ่ต้นค่อนแค้น
พักคอนแคนแล้วนะ
โอ้บ่ฮู้จักเขากินอิหยังมันครับ
กินยอดเอ้ยกินดอกค่ะบอกผิด
กินดอกมันบ่โอ้นี่บ่ต้นค่อนแค้นเป็นแนวนี้บ่ใส่เบิ่ง
แมนอ้อออกดอก แมน
ผมก็บ่ฮู้จักเด้อครับเพิ่นว่าต้นค่อนแค้นเพิ่นว่า
พักคอนแคน
ถ้าออกดอกนี่กินได้บ่ครับแนวนี่
แมน
นี่ล่ะ
มันสิออกตรงยอดมันเลย
นักท่องเที่ยวเพิ่นมาแตาอุบลเพิ่นฮู้นะครับพี่น้องครับ
เลยจัดให้เลย
บ่
สิมากราบหลวงปู่ มาเฉย
เอา คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมา ถึงบริเวณของปลายทางของเส้นทางศึกษาธรรมชาติผาพญากูปรีแล้วนะครับซึ่ง บริเวณข้างหน้าจะเป็นโขดหินแล้วก็ คล้ายๆกับถ้ำนะครับคุณผู้ชมครับ เห็นมีระฆังใบหนึ่งนะครับอยู่ห้อยอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ
หลวงปู่สวงสิเคยมานี่บ่คะ
น่าจะเคยอยู่ครับเพราะว่าเราอยู่แถวชายแดนเท่านี้นะ
เพราะว่ามัน แม่นสิแม่นนั่นแหละ
ครับ
มีศาลาอยู่ค่ะ โอ้ยา สาธุขออนุโมทนา สิ่งที่ข้าพเจ้าอยากได้
สาธุ
ผู้ชายคนไหนมานี่
นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาไหว้พระกันนะครับ
ถ้าไม่เจอพี่ก็ไม่รู้ว่าที่นี่มีแบบนี้
มาไหว้พระกันนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็เดินทางมา สุดทางนะครับคุณผู้ชมครับ สาธุสาธุสาธุนะครับ ก็ถ่ายคลิปอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งก็โอ้โหสวยงามจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับ ที่นี่คือ
นี่คือสิ่งที่เราอยากได้
เส้นทางศึกษาธรรมชาติผาพญากูปรีอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับจริงๆเดินไปได้อีกนะครับตรงนี้ บริเวณด้านหลังนี้ก็มีโขดหินนะครับที่สวยงามมากๆนะครับ ดูครับ สวยงามจริงๆครับ แล้วก็ที่พักสงฆ์ก็จะอยู่ข้างบนบริเวณนี้นะครับที่ เนนกำลังเดินขึ้นไปนะครับ สวยงามจริงๆครับบริเวณนี้
ปันนั่น
เอาทีนี้ข้างบนนะครับเห็นเมื่อสักครู่นี้เจอเนนนะครับสามเณรเพิ่นบอกว่า
โมเมนต์ว่าที่นั่ง
ที่พักสงฆ์อยู่ข้างบนนะครับผมก็จะเดินขึ้นไปนะครับเป็นทางเดินแบบนี้นะครับซึ่งก็ลำบากหน่อยนะครับก็ มีไม้จับแบบนี้นะครับก็เดินขึ้นไปนะครับสำนักสงฆ์นะครับคุณผู้ชม
เดิน
อ่ะ
ใครเดินได้ไหมแต่ว่ามือ
เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปนะครับคุณผู้ชม
ไม่มีที่จับด้วย ครูบาอาจารย์นั่งลำบากหน่อยจ้ะ สบายเลยเด่น
อ่ะเป็นยังไง
สบาย
สบายเลยบ่ครับ
แม่น
แสดงว่าถ้าชอบธรรมชาติ
ชอบธรรมชาติแล้วก็ชอบวัดในธรรมชาติ
ต้องใช่เลย เพราะฉะนั้นต้องไม่พลาดที่จะไป
ไหว้พระ
มีอีกวัดหนึ่งที่ผมจะแนะนำนะครับ วัดป่าถ้ำผึ้ง
ที่ไหนคะ
ที่นี่แหละอำเภอนี้แหละ
โอ้ โอ้
โอ้ ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะครับเป็น ศาลาใหญ่นะครับแล้วก็เดินมาทางนี้นะครับ
เหมือนเราเห็นหลังคาสีเขียวแวบๆแต่ถ้ามองจากตรงนั้น คือว่าคนละที่ โอ้หลังคาตรงนี้
โอ้ตรงนี้
โอ้ยลมเย็นดีจ้ะ
เป็น หน้าผาที่ สวยงามมากๆนะครับ นี่ครับ